ก็มาวันที่สามสิบเอ็ดนะครับนะ เดี๋ยวจะมาแบบด่วนๆนะครับนะสายด่วนก็จะมาแบบด่วนๆสักหน่อยนะครับสำหรับรัฐบาลงวดนี้ น้องใหม่นะครับสวัสดีคุณพิกุลทองสวัสดีครับ น้องใหม่จริงเหรอผมคุ้นคุ้นเชื่ออยู่เด้ คุณคุณซื้ออยู่เด้น้องใหม่หรือวะเนี่ย นะคุ้นคุ้นอยู่คุ้นอยู่จำได้จำได้ สวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะ อ่ะสำหรับเลขซองลับหนึ่งเลขหมัดเดียวอยู่ในนี้ด้วยนะครับนะสำหรับเลขซองลับนะครับจะมีเลขหมัดเดียวอยู่ในนี้ในงวดก่อนนะครับนะในงวดก่อนก็จะมีเลขคล้ายๆกันนะครับแต่ไม่มีเลขหมัดเดียวนะครับแต่ในนี้มีเลขหมัดเดียวเด้อนะครับนะแจกทุกคนไปก่อน เลขซองลับหนึ่งกุมภาสองห้าหกหกนะครับนะ เอาไปก่อนเลขตัวฟันนะครับสำหรับเลขตัวฟัน รัฐบาลเลขสองวันนี้นะครับนะสำหรับเลขตัวฟัน เอาไปก่อนจ้ะ ตามนี้ครับ รัฐบาลวันนี้นะครับหนึ่งกุมภาสองห้าหกหกนะครับนะขออนุญาตฟันห้าแล้วกันเนาะท่านใดนะครับที่มีเลขติดห้านะครับมีเลขติดห้าอยู่ในมือนะตอนนี้นะครับนะมีลอตเตอรี่ไม่ว่าจะเป็นห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้านะครับนะก็นะครับติดไว้นะครับหรือจะซื้อเพิ่มก็ได้นะครับสำหรับลอตเตอรี่ช่วงนี้ก็หาง่ายๆนะครับนะวันนี้วันที่ยี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้า อ่ามือกับสามสิบนะครับสามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่งนะครับนะก็มีเวลาอยู่สามวันนะครับซึ่งวันพรุ่งนี้นะครับนะก็เลขห้าก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับก็ให้ทุกคนไปอ่ะเรามาดูชุดตัวเจาะกันเลยนะครับสำหรับเลขห้านะครับก็จะมีตามนี้เลยนะครับตัวแรกนะครับห้าหกนะครับนะตัวแรกห้าหกนะครับตัวต่อมาคือห้าสี่นะครับตัวแรกห้าหกนะครับตัวต่อมาคือห้าสี่ทุกคนจ๋านะครับชอบหรือไม่พิมพ์ขึ้นมาให้ผมชื่นใจหน่อยเดียว นะ อ่าชอบหรือไม่นะครับอ่าหวัดดีครับหวัดดีครับลองใจผมเนี่ย <laughs> จำได้ครับจำได้ทำไมจะจำไม่ได้นะ <laughs> นะจำได้จำได้หวัดดีคุณมริวันนะครับนะแล้วก็หลายๆท่านเลยตอนนี้อ่านชื่อไม่หมดนะนะแต่ก็จะพยายามอ่านให้เนาะสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็นะครับฝากเก้าอี้ลงกลุ่มด้วยนะครับอ่ามีอ่ามีกลุ่มแนวทางอะไรก็ฝากลงหน่อยนะครับ อ่ะเลือกได้นะครับระหว่างห้าหก ห้าสี่นะครับนะชอบเลขคู่ไหนนะครับเลือกหยิบจับเอาไปเล่นได้นะครับนะในแนวทางในนี้นะครับไม่ถ้าไม่ชอบจริงนะครับนะก็ไม่จำเป็นที่ต้องเอาไปเล่นทุกคู่นะครับนะแต่ขันผู้ใดมักอีหลีนะครับหยิบเอาไปเล่นได้หมดเลยเนาะต่อมานะครับเรามาดูเลขหมัดเดียวเลขเลขหมัดเดียวกันนะครับนะ ไม่เห็นนานเลยนะครับคุณรัตนานะครับผม <laughs> นะผมก็อยู่นี้แหละนะไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปไหนนะครับอ่ะ อ่ะสำหรับเลขบาทเดียวนะครับตามนี้เลยทุกคนนะต่อไปนะครับอยู่ด้านล่างของเรานะครับจะเป็นเลขสามตัวนะครับอยู่ด้านล่างของเรานะครับด้านล่างอยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นเลขสามตัวนะครับซึ่งงวดก่อนก็ อ่างวดก่อนนะครับเลขสามตัวของเราก็แตกแต่ไม่ได้แตกสามตัวตรงนะ อืมแตกเฉพาะคนที่ตัดเอาไปเล่นนะครับแตกเฉพาะนี้ตามนี้เลยนะครับ ตามนี้ครับพี่น้อง อ่าอันนี้คือหมดเลยนะหมดเลยนะ หมดเลยนะท่านใดสนใจนะครับนะก้อนเดียวก็ได้นะครับแต่ผมขอแนะนำสามก้อนนะครับสามก้อนเพราะว่าผิวคนเรามันอ่าบางคนก็บางคนก็ใส่ใส่ก้อนเดียวเห็นผลนะครับบางคนก็ สองก้อนเห็นผลนะครับบางคนก็สามก้อนจึงจะเห็นผล ผมแนะนำสามก้อนนะครับสามก้อนเห็นผลแน่นอนนะครับนะผู้ใดสนใจนะครับมิ้นคอลลาเจนนะครับมิ้นคอลลาเจนนะนะครับฟองฟองจะเป็นนุ่มๆนะครับกลิ่นหอมนะครับกลิ่นหอมสำหรับผมนะครับผมมองว่ามันเป็นกลิ่นกลิ่นไข่ๆ ชาเขียวนะครับนะกลิ่นหอมครับกลิ่นหอมนะครับเด็กก็ใช้ได้นะครับนะอยู่อยู่เฮียนนะครับให้หลานใส่ประมาณเด็กน้อยประมาณอ่าเจ็ดแปดปีนะครับใส่ได้ตัวนี้นะครับผมเนาะ